ลูกอม minmin Himalayan Lemon Fresh Candy ซื้อที่ลอสัน มาลองกินกัน ลูกอมเม็ดใหญ่อยู่นะ เนี่ย นี่เลย ตอนนี้อยู่ที่เมโทรมอลล์ของ MRT สวนจตุจักรนะครับ ซื้อจาก ลอสัน 180รสชาติลูกอมวันนี้ก็ อุ้ยเค็มนะ เค็ม เค็มแบบ เค็มเฉยๆอะไม่ได้เค็มโดดอะไร แต่ก็ มันเย็นเย็นเย็น อันนี้คือเย็น เย็นเย็นแล้วก็ เปรี้ยวๆหอมดี ก็ลองอมกันได้ครับ อันนี้อร่อยมาก โชคดีครับ